ดิมือทองกดอะนะ232 บาทสวยๆมาสิมาแล้วคูณมาอีกคูณ4ยังไงโอ้โหสวยจัดบอกเลย259 บาท ฮัลโหลก็กราบสวีดาสวัสดีคนไทยที่ไปเซิร์ชรำใหญ่นอกโลกกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมแคสเตอร์เกมเมอร์นะจ๊ะ ถูกแล้วแหละมาวันนี้ก็มาอยู่กับเกมโชคชะตาแห่งตะวันและจันทรานะจ๊ะก็เป็นเกมจากค่าย PG กันเด้อมาเปิดมารุยเลยกว่าบอกเลยว่าเปิดมากี่เกมก็หน้าเกมแม่งอย่างสวยทุกเกมเลยจริง มาเขาบอกว่ายุทธใหม่ยังไงก็แตกใช่ไหม มาดูตารางการจ่ายก่อนเลยดีกว่า แม่งเอ้ยโหลดเกมเลยบ้าเอ้ยมานี่ก็คือ scatter นั่นคือไหวนะอันนี้ก็ตัวแพงสุดก็จะเป็น ดวงอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์นะถูกสุดก็จะเป็นเจนะคุณดู อันนี้ก็ชนะรางวัลทั้งสองทางโอ้ยสองทางเหรอ คูณสองทางอะบอกเลยว่าคุณสนานแน่นอน scatter ก็3ตัวนะคุณดูมาเรามารุยกันเลยดีกว่านี่ก็คือถูกกับผิดนะจ๊ะ มา เปิดมาเรา bet ไรกันดีดูพันเหมือนเดิมนะจ๊ะก็ขอ bet 7ยับไปก่อนละกัน bet 7ยับไปก่อนมาสัก3ที่หมุนจัดไป ลุย เปิดมายังไงจ้าวิลงเฉย มาดิ ได้แบบงงๆอ่ะมาดิมาหน่อยได้ไหมโอ้โหได้คูณ5ไป ไป14 บาทเฮ้ยคุณสนั่นจริงนี่ ถือว่าคูณ5อยู่นะจริงคุณดีเลยแหละมาคูณมาดีเลยแหละ จ่ายแล้วคูณดีอ่ะบอกเลยว่าเกมนี้มันโคตรดี145 บาท เอาเรื่องมาอีกหน่อยได้ไหม น้องขอได้เป้าเอ้ยโอ้โห คูณ7 147 บาทสวยๆมาดิ โอ้โหคูณสนั่นจัด บอกเลยนะถ้าได้คูณ2ทางนะบอกก่อนว่าไอ้แค่โบนัสแตกอ่ะ ก้อนโตมาดิ ขออีกได้ไหม ช่วยโอ้โหสเก็ตตุ้ยตัวเดียว3ตัวมา ลงไหมโอ้ยลงเฉย มาดิคือรอดเฉยแบบนี้คือรอดแน่นอนมารุยสเก็ตตุ้ยลงคือยังไงก็ต้องแจกอะจริงพี่ไม่แจกบอกเลยว่า สดเทียนะพี่ อะไรก็ไม่รู้แห่หยอกหยอก เอ้ยนี่คุณสองทางแต่ไม่จ่ายอะไรอะ scatter ฟรีนะฟรีเหรอเอาไอ้แม่งทำไม่อยากแล้วก็จากไปอีกแล้วโอ้โหมาคูณ12ยังไง โอ้โหคูณมาดิ เฮ้ยโอ้โหบอกแล้วนะคูณได้หลายนะมึงเอ้ย คูณ16คูณอย่างเยอะคูณจังตังไปจ่ายวะนี่เฮ้ย112 บาทอ่ะตังจ่ายอยู่ มาฟรีเกมบอกเลยว่าสวยสวยจ้า112 บาทมาดิ โอ้โหไม่ธรรมดาเฮ้ย ยังไงจ๊ะ18 บาทเฮ้ย โอ้โหคูณ22ยังไง75 บาทสวยๆยังไง โอ้โหบอกเลยได้ไหลคือสวยจ้า75 บาทสวยๆมาดิ โอ้โห229 บาทมาว่ะ อ่ะถือว่าใช้ได้อยู่หรือเปล่าวะ ก็ free game อ่ะเนาะใช้ได้อยู่แล้ว free game คือเกิน100คือใช้ได้ free game อ่ะ โอ้โหแต่ super mega น่าจะดีอะจริงปะเออ 16 บาทมาสวยๆยังไงจ๊ะ โอ้ยไหลหน่อยดิไหลไป ไหลไปลุยไปขอเปิดโบหน่อยดิเปิดโบหน่อยดิยังไงจ๊ะ bet 7กว่าเรื่องมาเนี่ย bet 7 bet 7ยับ ยับเลยพี่ ไม่ยับดิยังคูณจ่ายอยู่6 บาทว่ะคัด บาทเดียวพี่ก็ไม่เอาให้ผมจริงปะไอ้เหี้ยบาทเดียวก็เอาวะเฮ้ย อะไรครับเนี่ย อย่าไหลทิ้งแบบนี้ดิจ่ายเปรี้ยวๆเลยนะแบบเนี้ย จ่ายไม่ค่อยดีแล้วนะโอ้โหเกิดไป เกิดไปมุดาเอาอะไรอ่ะโอ้โหแม่งไหลทิ้งเกิน เฮ้ย พี่ฉายมาคูณ3คูณไปจ่ายไปพี่ ไหลไปรวยไปจังไงวะ มาหน่อยได้ไหมน้องขออะไรเป้าโอ้โห2 บาทเองเหรอ คูณ2ไปยังไง8 บาทสวยๆ โอ้โหแม่งได้น้อยยังหวะ โอ้เมื่อกี้ยังคูณใจเลยอ่ะจริงปะโอ้โหมา ผมมาไปต่อกับ bet ขอไป bet 9เลยแล้วกัน ขอ bet 9ไม่เอา bet 10มา10หมุนไป10หมุนมาเต็มจอหุยคูณ3มาคูณ8ไป165 บาทมาเฉย โอ้โห bet 9กว่าเรื่องว่ะมาดิ ขอเกิดกับ bet 9ขอเกิดกับ bet 9พี่ อีกสักดอก2 ดอกได้ไหมนี่ โอ้โห ลงได้เปล่าเนี่ย อะไรอ่ะ อะไรจะไหลทิ้งขนาดนั้นจริงโอ้โหกดเองดีกว่ามา มาคูณจ่ายเฉยมาดิมือทองกดอ่ะนะ232 บาทสวยๆมาสิมา แล้วคูณมาอีกคูณ4ยังไงโอ้โหสวยจัดบอกเลย259 บาท เงินรางวัลก้อนโตอ่ะ เมกะไม่มาสักรอบเลยว่ะ จริงโอ้โหเนี่ยเมกะมาบอกเลยว่าคือสวยจริงไหม ดอกหนึ่งได้ไหมโอ้โหสงสัยต้องหนีมาแล้วว่ะจริง งั้นก็คลิปนี้ก็เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะคุณดูก็ถ้าใครชอบไม่ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะก็รอเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye